ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับพ่วงข้างไฟฟ้าอีกแล้วนะครับ ออยู่กันด้วยมอเตอร์ พันวัตต์นะครับมีเฟืองทดนะครับ กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวในการสูบน้ำนะแผงที่เราใช้เป็นแผง สี่สิบสามโวลต์นะครับของลอนกินะครับนี่ นะครับวันนี้อาจจะเป็นภาพมุมกว้างเนาะ นี่คือมอเตอร์ ภาพการใช้งาน อย่างโหดและโชกโชน <laughs> นะครับกล่อง control อยู่ข้างใน เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ปึ๊บ สภาพ กล่อง control ดี ซี to ดี ซี นะครับ เบเกอร์ circuit นะครับ ตัวนี้ปลั๊กชาร์จนี่ชาร์จตรงนี้ ได้ในกรณีที่ฝนตก หลายวันนะครับแผงชาร์จไม่ทัน นะครับตัวนี้ก็แบตเตอรี่ นะครับนี่แบตเตอรี่ก็ดูสภาพการใช้งานจริง นะครับโหดมาก นะครับ นี่เลยนะครับภาพมุมวายหน่อยดูเหมือนแผงใหญ่มากยิ่งแผงก็จะอยู่ในช่วงนะครับช่วงนี้ ตกล้อหน้านะครับ ด้านหลังก็จะอยู่ช่วงนี้ นะครับเลยมาสักนิดนึงแต่ก่อนอยู่แค่นี้ครับแผง นะครับไม่สะใจนะครับ ไม่สะใจเราจัดเต็มนะครับทีนี้มาดู ปั๊มนี่ มาดูปั๊มมาดูปั๊มอ่าทีนี้ มาดูครับปั๊มสูบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับเป็น รุ่นยี่สิบสี่โวลต์นะครับอ่าสองร้อยห้าสิบวัตต์ นะครับประกบกับแผงนี้ที่อยู่กับโซลาร์เซลล์ นะครับเดินสายไว้ที่ปลั๊กนี้ นี้นะครับนี่ ปลั๊กนี้จะพ่วงกับแบตนะครับแล้วก็ตรงจากแผงลงมานะครับไม่มี charger นะครับตัวนี้ control ชาร์จไม่มี มีแต่ไดโอดชาร์จนะครับซึ่งแผงอยู่ที่สี่สิบ สามโวลต์นะครับตัว แบตเตอรี่เป็นระบบสี่สิบสองโวลต์นะครับซึ่งชาร์จเต็มพอดี นะครับผ่านบล็อกไดโอดหนึ่งตัว นี่ ใช้มานานแล้วนะครับนี่ แล้วก็ทั้งชาร์จทั้งใช้ได้เลยนะครับ ชาร์จได้ใช้ได้ถ้าไม่พอจริงๆแดด หลายวันนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยเจอปกติรถพวกนี้ ใช้วิ่งตามท้องไร่ท้องนานะครับ ไม่ได้ใช้ วิ่งไปไกล ซึ่งมันก็ชาร์จทันนะครับชาร์จทัน นะกระแสชาร์จก็ เจ็ดถึงแปด แอมป์นะครับได้เลยนะ มาดูปั๊มนะนี่ นี่นะครับก็ ใช้งานไม่ยากนะทำปลั๊กไว้นะครับ นี่ตัวปั๊มตัวนี้กินกระแสที่ห้าแอมป์นะครับ ซึ่งก็ชิลมากนะครับ คือแผงสามารถจ่ายได้เลยนะสักห้าแอมป์ วิธีการใช้งานก็ทำโฟมไว้นะครับทำข้องอ โฟมไว้นะเจาะเข้าไปแล้วก็โยน มีหน้าที่โยนโยนลงไปนู่น โยนไปเลยฮึบ <laughs> สะใจมาก นะครับ มาดู เดี๋ยวเสียบปลั๊กคือคือไหลเลยนะครับเสียบปลั๊กคือไหลเลยมาดูความแรงด้วย เสียบตรงนี้นะครับ เสียบปุ๊บ มาแล้ว มาแล้วแล้วแล้ว เสียงปั๊ม เสียงปั๊มทำงานครับปั๊มก็จะลอยอย่างเงี้ยนะครับ นี่ เราจะลดผักลดต้นไม้ มาแล้ว น้ำมาแล้ว นี่คือความแรงของน้ำ น้ำหนึ่งแผงนะครับนี่ สายยางสี่หุน นี่ครับบีบครับ โอ้พุ่งเลย โอ้ แรงมากนะครับ ล้างแผง ล้างแผงได้เลย นะครับ ล้างรถล้างแผง รถไถแทรกเตอร์อูลมแรงมาก นี่ครับ ล้างแผงได้ นี่เลย ครับ ความแรงระดับนี้ ใช้ได้นะครับ อันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับแผงยังไม่ถึงขั้นร้อนนะครับ ตอนนี้ช่วงเช้าๆแค่ เก้าโมงนะครับ หน้าหนาวด้วยนะครับ ทำการล้างแผงได้เลย ปื๊ดเนี่ย อืม เสร็จนะครับนี่ แรง แรงดีมากนะครับ ปื๊ดนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูว่ามันไม่กินแบตเตอรี่นะครับถ้าแดดดีอย่างนี้นะครับ ไม่กินแบตยังไงต้องดูที่โวลต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมผมจะ ผมจะชักปลั๊กออก ปึ๊บ อ่ะมาดูที่โวลต์ ชักปลั๊กกันครับน้ำหยุดแล้วนะ สี่สิบโวลต์นะ สี่สิบโวลต์นะครับตอนนี้ แบตเตอรี่สี่สิบโวลต์นะครับ อ่ะมาเสียบปลั๊กดู นะครับ ถ้าโวลต์ไม่ร่วงก็แสดงว่าไม่กิน นะครับ เดี๋ยวแล้วปั๊มทำงานแล้ว นะครับ เนี่ยครับสี่สิบเหมือนเดิมเห็นไหมครับ กรณีที่โวลต์ร่วงก็คือ อ่าแผงจ่ายไม่พอนะครับมันก็จะดึงจากแบตทำให้แบตแรงดันตกนะครับ นั้นตอนนี้คือโวลต์ไม่ร่วงเลยนะครับ เห็นไหมแสดงว่าหนึ่งแผงเนี่ย นะครับมันก็จะไม่เข้าแบต นะครับเพราะว่าแบตก็มีไฟอยู่แล้วนะครับมันก็จะไป ที่การปั๊มน้ำได้เลยโดยที่ไม่ต้อง อกินพลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ สูบได้เลยนะครับสูบได้เลย รดน้ำต้นไม้ นะครับ ง่ายๆนะครับ แค่โยนปั๊มลงไปที่เสียบปลั๊กก็ใช้ได้เลย นะครับเลิกใช้ก็แค่ถอดปลั๊กนะครับ นะครับง่าย สบายสบายนะครับ ปึ๊บ เราอยากจะรดน้ำต้นไม้ ได้เลยนะครับได้เลย นะครับนู่นปั๊มอยู่นู่น ใช้เสร็จแล้วก็เก็บนะครับ แล้วก็แค่ ชักปลั๊กออกนะครับ นี่ ชักปลั๊กออกแล้วก็ม้วนนะครับ ม้วนสายนะครับ นี่ ชักปลั๊กแล้วก็ม้วนสาย นะครับม้วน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 แล้วก็ เก็บบนรถนะครับแล้วก็ไป ที่คลองอื่นได้เลยนะครับ ใช้งานอย่างอื่นได้ ขี่ได้ นะครับสบายมากเกียร์ถอย ถอย ลุยๆเลยลุยๆเลย เดินนะ นี่ครับ เราก็จะเอาไปสูบคลองอื่นอย่างเช่น นู่นนะครับ ตรงนี้ป่ากล้วยนะครับ สวนกล้วย นะ หรือจะเอามาสูบคลองนี้นะครับ อ่าขับลุยๆมาเลย นะ สูบคลองนี้รดน้ำต้นไม้แถวนี้ ก็เอามาโยนตรงนี้นะครับ นะ โยนลงได้เลยนะครับ รถนี่ก็ไปแบบลุยๆ นะครับดูเนินตรงนี้เนินตรงนี้ อ่ะเนินตรงนี้นะ ไปเลย ไปเลยลุยเลย สบายมากนะครับ สบายมาก นะ นี่ ชี้หน้านี่เห็นไหมครับถ้าถ้ามันกินมากกว่าแผงจ่ายนะครับโวลต์จะตกนะครับเดี๋ยวให้ดู เมื่อกี้มันตกลงมาเหลือสามเก้าเห็นไหม อ่าตอนที่เราเร่งนะครับเดี๋ยวให้ดูตอนเร่งนะ ตอนไม่เร่ง สามสี่สิบอ่าพุ่งขึ้น สี่สิบจุดห้าเร่งปุ๊บ อ่าสามเก้าเห็นไหมครับ อันนี้คือแผงจ่ายไม่พอนะครับโวลต์มันจะร่วงนะครับ ถ้าแผงจ่ายพอเขาก็จะ ยิงยาวได้เลยนะครับ นี่ แต่รถคันนี้ไม่ออกแบบมาให้วิ่งเร็วนะครับ ออกเน้นความแรงนะครับ เน้นความแรง อ่าในไร่ในสวน นะครับขนหญ้าขนของ ขนอุปกรณ์ทำการเกษตรนะครับ มีข้างบนก็มีสระนะครับเราอยากจะสูบสระมีมีร่มด้วย นี่โซลาร์เซลล์เป็นร่ม ไปอย่างนี้ก็ได้อ่าลุยไปเลย ซ้ายซ้าย นี่นี่ลุยลุย ลุยเลยครับไปเลย ไปเลย นี่ ไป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  นะครับลุยได้ ไปได้เลยนะครับ เวลากลับรถพ่วงข้างนะ เราต้องเลี้ยวซ้ายกลับด้านซ้ายนะครับจะกลับง่ายไหม กลับง่ายนะครับถ้ากลับขวามันจะฝืนเพราะว่าล้อนั้นมันไม่ได้ขับเคลื่อน โอเคครับ สำหรับใครที่ สนใจ ก็นำไอเดียนะครับไปประดิษฐ์ อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์ submerse นะครับ ไปประดิษฐ์ไปสร้างนะครับใช้งาน กันได้นะครับ สำหรับรถโซลาร์เซลล์สูบน้ำได้ นะครับ ง่ายๆชิวๆ